มาดูความประทับใจของผู้ได้ได้ลองเล่นไบรอันผจญภัยกันดีกว่า
ไบรอันผจญภัยผจญภัยสมชื่อจริงๆครับ
ปกติสนิทกับคนสร้างเกมมากหลังจากได้เล่นเกมนี้ ตอนนี้เลิกเขาไปแล้วครับเล่นเกมไบรอันผจญภัยแล้วอยากขว้างคีย์บอร์ดทิ้งเลยครับเล่นซ้ำไม่กล้าสำรวจอะไรเลยอ่ะ <laughs> มันจะยากตรงไหนกันเกมเนี้ยโอ้จิ๊บจิ๊บอืมเอาละฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็มาเดินนะโอเคนะฮะมันจะมาเล่นเนี่ย ไบเกมเกมไบรอันผจญภัยเป็นเกมที่ดาวน์โหลดและเล่นได้ฟรีสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้เล่นได้รับความบันเทิงอย่างสุดซึ้งจึงอาจมีข้อความไม่สุภาพปะปนอยู่บ้างแต่ไม่มีข้อความหรือเนื้อหาลามกอนาจารแน่นอนนะฮะนี่ชื่อเกมนะครับ ไปชื่อเกมมันยาวจังวะดูแปลกๆเนาะ This is the demo ตัวเกมที่ท่านเล่นอยู่นั้นเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ซึ่งเจาะจงไปที่ระบบการเล่นส่วนหนึ่งจากทั้งหมดและในส่วนหนึ่งเนื้อเรื่องจะไม่ถูกนำเสนอชัดเจนนะฮะนี่คือเกม Brian Adventure นะฮะฉบับ demo นะครับ อ่าเพลงแม่งโอ้โหมาถึงก็หรรษานะครับเริ่มต้นผจญภัย ไป กดปุ่ม Z หรือ X นะฮะกดปุ่ม Z หรือ Enter เพื่อตอบตกลงกดปุ่ม X หรือ อี เอส ซี เพื่อยกเลิกนะฮะอ่ากดปุ่ม เอฟ ห้า เพื่อเปิดปิด Full Screen อ่ากดปุ่ม เอฟ หก เพื่อปรับขนาดจอนะฮะอ่าเปิดเปิด Full Screen ก่อนนะ เฮ้ยเปิด Full Full Screen แล้ว อ่ะเปิด Full Screen แล้วไปต่อเลยเพื่อความคมชัดกรุณาตั้งชื่อสำหรับช่องบันทึกเกมนะฮะชื่ออะไรดีมีหกช่อง เอาเอาเป็น ชื่อกูนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม นี่ อ่ะ อ่ะ นี่ นี่แล้วก็ นี่อ่ะอ่ะพิมพ์เล็กไปหน่อยตัวหนึ่งนะฮะจะได้ จะได้อืมขาดขาดเกินเกินไม่ดีนะฮะช่องที่หนึ่งไประบบบันทึกของเกมนี้เป็นระบบบันทึกอัตโนมัติไม่สามารถบันทึกด้วยตัวเองได้นะครับ ทำไมวะในเวอร์ชัน demo จะยังไม่มีเนื้อหายังไม่มีเนื้อเรื่องนะครับยังไม่มีฉากเนื้อเรื่องจะมีในเวอร์ชันเต็มอ๋อโอเคอันนี้ demo เนื้อเรื่องก็จะอารมณ์ง่ายๆเลยครับมีเจ้าหญิงถูกจอมมารลักพาตัวเราชื่อไบอันนะฮะมีความมุมะมุมานะที่จะเดินทางไปช่วยเจ้าหญิง ที่อยู่แดนไกลจึงทำการจากลาแม่ของตนเองเพื่อท่องสู่การผจญภัยในโลกกว้างที่เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมาย จบการเล่าเรื่องในเวอร์ชัน demo ขอตัดเข้าสู่ตัวเกมเลยจ้าทำไมมึงเล่าง่ายจังวะหน้าเดียวจบเลย โอ้เพลง โคตรหรรษาได้ข่าวว่าเอ้ย <coughs> เอาใหม่ได้ข่าวว่าลูกจะไปช่วยเจ้าหญิงจากจอมมารอันแสนชั่วร้าย แม่ภูมิใจในตัวลูกมากๆแน่นอนครับคุณแม่ ผมเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยล่ะ อ่ามาอีกแล้วเสียงพากย์มาอีกแล้วว่าแต่ ปกปกติลูกยังเป็นคนโชคไม่ดีสมชื่อไบอันอยู่ จะไม่เป็นอะไรแน่หรือ ผมโตแล้วนะฮะแม่ แม่ไม่ต้องเสือกไม่ใช่แม่ไม่ต้องห่วงลูกคนนี้จะสร้างประวัติศาสตร์ชิ้นโตให้โลกได้จารึกเองครับแม่ โอ้ยพูดโคตรเวอร์ได้ฟังแล้วแม่ก็โล่งอกขอให้ภารกิจช่วยเจ้าหญิงเป็นไปได้ด้วยดีนะลูก โอ้แม่มึงไม่ห้ามลูกเลยนะอ๋อหลังจากออกจากหมู่บ้านนี้ไปหาลุงข้างหมู่บ้านเราด้วยนะลุงแกเป็นคนอัธยาศัยดีน่ายกย่อง เพื่อเขาจะให้คำปรึกษาลุงได้ โอเคได้เลยครับไปแล้วผมจะกลับมาพร้อมกับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ครับ โอ้โคตรโคตรโคตรทหารนะโคตรรอดอโชคดีได้ทางไปลูกไม่กลัวลูกตายมั้งเหรอวะเฮียกดปุ่มลูกศรเพื่อเดินทาง กดปุ่มชิปเพื่อเป็นการเดินช้าๆโอเค checkpoint อันนี้อันนี้เดินช้าๆแล้วใช่ไหมโอเคฮะเอ้ยเอ้ย อ้าสะดุดล้มโอ้โห เอ้าตายเลยเหรอ <laughs> ตายเลยบ่สู้เขาไปอั้นเอาใหม่เอาใหม่ game over เลยเหรอกูเพิ่งเริ่มนะเนี่ยแม่แล้วอย่างนี้จะไปปกป้องเขาได้ไหมเนี่ยปกป้องโลกได้ไหมเนี่ย ไบอันเอ้ย มาแล้ว สู่โลกกว้างเอ้าหนูน้อย ทำไรลูกถ้าพี่รู้สึกเหงา ลองไปโลกกองไฟคนนั้นสิ คนคนไหนวะ อ๋ออ๋อกองไฟนี้ใช่ไหม อ่ะว่าไงครับลุงไฟกองนี้ร้อนปุดถ้าแต่เดี๋ยวจะ ถ้าแตะนิดเดียวก็จะตายแล้ว ไหนไหนข้าไม่เชื่อไอ้เหี้ยมึงจะเอาตายแล้ว อ้ากร้อนช่วยด้วยเอาเหี้ยหัวจม เอ้า มึงก็โง่มึงบ้าว่ะใคร โดนไฟแล้วโดนไฟแล้วจะจะเย็นตัวเหรอไอสัตว์ไบอันมึง ไปโอ้จะไปช่วยใครเขาได้วะเนี่ยตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะอ่ะแผล เอาเอา ไม้ร่วงเอาตายอีกแล้วโอ้ไบอัน ไบอันแสบดาก ไปต่อกูจะกูต้องอ้อมใช่ไหมเนี่ย อ้อมอ้อม นี่นี่ไงทางนี้ไงแหม แล้วทางนี้อะไรประตูล็อก ไปต่อไปต่อ กลับบ้านเฮ้ยเฮ้ย ตะแก่ตะแก่มาแล้วอะไรวะเนี่ยไอ้พวกมันมีสัมมาคารวะ จะออกไปไหนไม่ยอมมาหาข้าที่บ้านกล่าวลาวหลักผู้ใหญ่ก่อน ตายซะเถอะ เออเออไอ้เหี้ยแม่งปาระเบิดใส่โอ้โหเออฝากไว้ก่อนเถอะไอ้มนุษย์ลุง ชาหน้าจะมาเอาคืน เอาตายเอ้าไอ้ลุงบ้า บอกให้เออบอกให้เข้าบ้านเออ อยู่ดีๆเอื้อปาระเบิดใส่เอาตายเลยเอ้ามึงบ้าหรือเปล่า ไม่เป็นไรกูเข้าไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ยังไงลุงอ่าอ่าอ่าเดินหนีอีกโอ้จะไปท่องโลกกว้างเจ้าหญิงด้วยช่วยเจ้าหญิงหรือ ข้าประทับใจมาก ไปดีมาดีละไอ้หนุ่มเอ้ยเอาไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันยังปาระเบิดอ้าว เอา <laughs> มึงจะเดินเข้าไปในกองไฟทำไมโอ้ไอ้เหี้ยกูก็โง่เหลือเกินกูต้องมาบอกลุงอีกอ่ะอ่ะเอาเอา เอาเอาเดินหนีกูอีกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูเตะเข้ากองไฟเดี๋ยวเดี๋ยวให้คนตีนเดี๋ยว เออ ไปไปเอ้าเอ้าเฮ้ย ไม้ขยับได้วะ ใครมันเล่นดันไม้วะเนี่ยกวนตีนหรอเกมนี้ดูจะไม่ใช่ อาร์ พี จี ธรรมดาแล้วฮะ อาร์ พี จี ปวดประสาทมากกว่าไป หาลุงอ้าวอ้าวเน่เน่แน่อ้าวอ้าวแน่แน่กวนตีนแน่ ไอ้ลุงไอ้ลุงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกลับมากูจะฆ่ามึงเดี๋ยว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 อ่าไม่ได้หลอกกูหรอกรู้รู้ว่ามีไม้รู้ ไปแล้วกูไปแล้ว เอาเอา อ่ะอยู่นี่อ๋อโอเคนี่อะไรเอ่ย ว่าไงแกะ ไอ้เหี้ยแกะแม่งร้องตัวเดียวแม่งประสานเสียงเย็ดเข้อันนี้อะไรเนี่ยข้างในมีอะไรลองล้วงดูดีกว่าไอ้เหี้ยไบอันแม่งโคตรซนอ่ะ เฮ้ยงู กีมเมมเบอร์ซะด้วยโอ้โหตายอย่างนี้เออนั่นไง แงกอ่ะนอนชักด้วยแงกแงกแงก ไปเลยตายเลยครั้งที่เจ็ดแล้วไอ้นี่มึงมาริโอเลโกเออเอาชีสเดี๋ยว ให้ตายเถอะ เอาใหม่เอาใหม่ นี่นี่หกนาทีกูยังไม่รู้เนื้อเรื่องเลย โอเคเมื่อกี้เกมดับนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> เพราะยังไงกูก็ไม่ได้ออกจากหมู่บ้านนี้อยู่แล้วไอ้ดอก <laughs> เกมดับก็ช่างแม่งนะครับอ่ากูต้องไปบอกลาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ไอ้ลุงแก่หน้าโง่ ไปเออเออโอ้ยมึงเดินเลยทำไมล่ะไบอัน อีดอกเก้ารอบแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะฮะ ไปต่อ เดินไปเดินไปกูดูไป ไปช่วยผู้หญิงได้เหรอมึงจะไปช่วยเจ้าหญิงได้เหรอวะเนี่ย ดูจะแต่งตัวแล้ว ว่าไงลุง อ่าคุยเสร็จปุ๊บ ออกเอ้ยจะอ้าโอ้ยกูว่าแล้ว ลืมคิดไปตายรอบที่สิบนะฮะต้องมาบอกลาประมาณห้าหกรอบแล้วเนี่ย ไอ้ลุงไอ้แอ้กูตีนอีกนะ เอ๋เดินเดินเดี๋ยวกลับมากูจะฆ่ามึงแน่นอนกูสัญญาเลย ด้วยเกียรติของไบอัน ผู้มีชีวิต น่าสงสาร ไปไปไบอัน โอเคเข้าบ้าน อ่า นี่อะไรเอ่ยเอ้า โอ้จะ ตายอีกแล้ว โอ้เอาจะตัดนั่น เออ อ่ะสิบสองรอบเลยอ่ะอ่ะเลขคู่สวยดีอ่ะไปอ่ะนั่นนั่นนั่นสิบสามอ่ะ มึงเอามึงมึงต่อสิบสี่ไหมมึงต่อสิบสี่ไหมเอามาเอาป่ะ เอออีดอกบ้านไบอันแม่งก็มีแค่สองเตียงนอนกับแม่ครับ โคตรโหดอ่ะ ที่เหลือไม่มีเลยไปอาศัย กงข้าวกับกงกับข้าวไม่มีเลย อาศัยบ้านอื่นกินแล้วมั้งเนี่ย เออเออบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปต่อ Yeah yeah จะป้า ไปตื่นดึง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  อ่าเข้ามาในบ้านครับพรึบ สวัสดีลุงอ่าหลานจะไปช่วยเจ้าหญิงใช่ไหมอ่ะช่างเด่นเดียวเหลือเกินอ่ะ ลุงจะสนับสนุนด้วยการให้อาวุธและเครื่องป้องกันเบื้องต้นแล้วกันนะ ได้รับดาบโง่ <laughs> ได้รับเกาะกระหลัวกระหลัว โลกกาก เอาละหนทางยังอีกยาวไกลไปช่วยเจ้าหญิงให้ได้ล่ะ อย่าลืมเฮ้เออเอออย่าลืมไปเอาของในหีบด้านล่างของลุงด้วยล่ะ มันใช้อาวุธเจ้ามันช่วยเจ้าได้ในอนาคตเออ ถ้าอยากให้ข้าช่วยอะไรเพิ่มเติมทักมาได้ตลอดนะ ครับ โอ้ยเฮียเกาะแต่ละอย่าง กดปุ่ม X เพื่อเข้าจอเมนูแล้วให้ไปที่เมนูเครื่องสวมใส่จากนั้นให้สวมใส่ดาบโล่และชุดเกราะใส่ให้ครบทั้งสามเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนโอเค ไหนเครื่องสวมใส่ มี อาวุธดาบโง่ <laughs> โล่กากาก แล้วก็อะไรอีก เกาะกระหลัวกระหลัวโอ้ยแต่ละอย่างตายแล้ว แล้วไงต่อ ตัวกูไม่เหมือนเดิมเอ้ยตัวกูก็เหมือนเดิมนี่หว่า นี่อะไรเนี่ยได้รับยาด้วย สิ่งของ อ๋อโอเค ได้ยานะฮะเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เอ้ยจะ เอาแล้วกูจะเดินในทางไหนเนี่ยให้ไม่สะดุดล้มเนี่ยอีดอกสิบสี่รอบแล้วกูก็นั่นไงกูว่าแล้วว่าแล้วทำไมแม่งไม่ให้กู save ไอ้สัตว์แล้วมึงจะ save อัตโนมัติเมื่อไหร่เนี่ย ตายแล้วตายแล้ว แน่แน่ลุงเอาคนตีนตลอดเลยมึงอะ กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตายแล้วนี่อะไรเนี่ยบ้านใครเนี่ยเอาเอาเอาเดินติดประตูอีกเอา ลืมสำรวจบ้านนี้เลยฮะ ว่าไงหนูไม่ให้เข้าสาวเปรี้ยว ไม่ให้เข้าปล่อยแม่งเออ อีแน่ อ้าวเล่นกับใครไม่เล่นเหรอกองเล็บคนสอนพิฆาตเออโอ้โหโอ้โห โอ้หมาป่าไอสัตว์อ่าอ่าตายเลยไปสู้เขา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ พอเข้าไปอีกทีนึงบอก เอาไงที่รัก เอาไงจ๊ะ ไม่เข้าไม่เข้าก็ได้ ดีมากไอ้หน้าจืดโอ้ยเหี้ยด่ากูไอ้สัตว์เอองอนแล้วไอ้เหี้ย ทำเป็นเมียกูนะเฮ้ยเอ้าลืมลืมคารวะ โอ้ขอโทษลุงเออโดนปาระเบิดอีกแล้วโอเคกูจะไม่เข้าบ้านหลังนี้แล้วแม่งไม่ให้กูเข้าหยิ่งมาก เออจัดอ่านนั่นไงล่ะ ไอ้เหี้ย ตายแล้วสิบเจ็ดรอบแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้ออกจากหมู่บ้านเลยบ้านหลังนี้ไม่เข้าบ้านหลังนี้ยิง เออเข้ามาหาลุงดีกว่าอ่ะแล้วลุงก็กวนตีนหนีอีกไอ้ดอก ไปนอนเลยมึงอ่ะไปแล้วงอนงอนทุกคนในในหมู่บ้านยกเว้นแม่กู ไปแล้วเว้ย ไปแล้วนั่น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 มารับของขวัญครับ อ่าไอ้ลุงเหี้ย ไม่เคย <coughs> ไม่เคยจะได้ดาบดีๆอ่ะ เออเออขอบคุณขอบคุณไอ้สัส ให้ดาบมาแค่นี้กูโคตรดีใจเลยดอก ไป เออดาบโง่โลกกาก เกาะกระลัวกระลัวเออเอามาให้หมด อืมกูไม่ทั้งตัวกูไม่มี ทั้งตัวกูไม่มีอะไรดีแล้วเนี่ย เออเอาเหอะ ยังไงอะแล้วกูจะข้ามไปฝั่งนู้นยังไงอะ กูเดินกูกูก็สะดุดล้มอะ งั้นกูไม่ไปละ checkpoint แล้วเว้ยเย็ดเตี้ยโอ้ยเจ๊กูแก่พี่ขาด กูตกใจหมดเลย โอ้ยจะเออ คือกูต้องอ้อมรั้วมึงใช่ไหม เดินกูต้องเดินอ้อมอีกแล้วใช่ไหม โอ้ แมปดีๆก็ไม่ให้กู <laughs> ไปก็ได้ จะไปไหนต่อเนี่ย เอ้าภูเขาก็บังกู ไปไหนครับ กลับบ้านเหรอ ใช่เปล่า ไม่น่ากลับบ้านนะเนี่ยกลับบ้านก็ไม่มีอะไรทำ ไม่เป็นไรงั้นกูออก โอเค มานี่แล้วกันเนาะ โอ้ยโอ้ยเออแล้วไบอันมันก็โง่ไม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 ่วิ่งหนีด้วยนะยังไงดีนั่นมันคือผลไม้แล้วแล้วไงอ่ะมึงก็เก็บมากินดิ เออ เอาไปทางไหนได้ครับ ไม่มีทางไหนไปแล้ว แล้วยานี้ เออ เอา เอายาพิษไอ้ลุงบ้า ไอ้ลุงบ้า มึงเก็บยาพิษให้กูใช่ไหมเนี่ย โอ้ย อีลุงดอก แล้วกูจะไปยังไงเนี่ยอ่ะน่ะมาไปก็สะดุดล้มน่าเห็นไหมครับไอ้กล่อง ไอ้กล่องนั้นน่ะ ล่อนเล่ไปกลางทะเล เท้าฮาเยนเฮ กลางทะเลอะไรของมึงเนี่ย ร้องเพลงบ่ ร้องเพลงบ่เอ้ยมีดบาดมึงบ้าหรือเปล่าไปเอามีดมาบาดตัวเองทำไม ไบอันไบอันมึงเคยใช้ชีวิตด้วยตัวเองเป็นไหมเนี่ยมึงจะไปช่วยเจ้าหญิงเนี่ยฮะ เจ้าหญิงเขาจะรักมึงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ยทอดไข่เจียวไข่เจียวคงไม่มืออ๋อทางนี้เนี่ยอ๋อไปได้แล้ว เอ้า ลงป่าเอาละ ต่อจากนี้ไปจะเริ่มมี monster แล้วนะระวังให้ดีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงบอกตัวเองหรืออะไร บอกตัวเองบอกเฮ้ย ในบางครั้ง ป้ายตามสถานที่ต่างๆอาจจะบอกคำใบ้ให้ช่วยเหลือไม่มากก็น้อย อันนี้อันนี้ป้ายมึงเขียนอะไรเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเนี่ย เอาลุงว่าไงด้านล่างจะเป็นทางสู่ออกจากป่าด้านซ้ายไปแล้วตายเหรอวะ ด้านล่างออกจากป่าใช่ไหม ด้านซ้ายไปแล้วตาย เอ้ยจะโอ้ยโอ้จะหลุมมึงจะโดนไปทำไมแล้วสู่ความ โอ้ไม่ได้เล่นถอยสตอรี่ สู่ความว่างๆอันไกลโพ้นนะนะ เอ้ยโอ้กูลืมโอ้ยจะออกทั้งทีให้กูออกดีๆเถอะแปะแพะแกะโอ้กูเรียกสลับกันหมดแล้วเนี่ยอ่าไปเลยไบอันผู้ทะเยอทะยาน โอเค ข้างล่างไปแล้วตายใช่ไหม แต่เมื่อกี้เราตกหลุมครับ มันอาจจะไม่ตายจริงๆก็ได้ฮะเพราะว่าเราเดินตกหลุมเมื่อกี้เดินระวังนะครับ นะโอเค แล้วไงต่อเอ้ยเจ๊ อุ้ย เยลลี่คุงอาละวาดโอ้โหตัวโคตรเล็กเลยอะ โจมตีกระบวนท่าโจมตีกันเยลลี่คุงไปนี่ไงนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ เออจะโอ้ยอ้าวโอ้มองเท่งเลย ไบอันได้ไปสู่สุคติอีบ้า โอ้โหนั่นเอาเอาเออไปอีกแล้วเอาล่ะตอนนี้ มันบอกว่า ให้เราลงไปข้างล่างครับ ซึ่งข้างล่างมันก็มีไอ้นั่นอ่ะ <laughs> กูไม่ไปดีกว่ากูไปซ้ายเผื่อจะอ้าวนั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยลุงแม่งพูดความจริงด้วย <laughs> เอากูเข้าไปทำไมเนี่ยออกมาก่อน เออกูเชื่อลุงแล้วไปแล้วตายกูเชื่อแล้วแล้วแล้วกูต้องทำไงกับไอ้เยลลี่คุงวะน่ะ เยลลี่คุงตั้งโคตรโอ้โหเหี้ยฟันกูเออจัดนั่นไง เยลลี่คุงอาละวาดอีกแล้วหลบหนีก่อน <laughs> ไบอันเพ่นมึงจะสู้ใครได้วะเนี่ยไบอันมึงเพ่นอย่างนี้หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเออโอเคเท่ากับสามมั้งอีดอกนั่นไงล่ะมาอีกแล้วเยลลี่คุงอาละวาดหลบหนีครับไปแล้ว อ่ะกูสู้ไม่ได้กูรู้ตัว อ่ะ checkpoint แล้วเว้ย ที่ก้อนหินสีเทาทุกก้อนจะมีสวิตช์อยู่ จะมีก้อนเดียวที่เป็นสวิตช์เปิดประตูหากกดถูกจะรอดหากกดผิด จะโดนระเบิดกูโดนระเบิดอีกแล้วเหรอ อากลางแล้วกันสวิตช์กด ก็จริงไงเออถามมารำคาญเว้ยลากก่อยอ้าวตายเลยอ้าว เออโอเคครับขอขอโทษครับ โอเคเอาใหม่ก็ได้เดี๋ยวข้างบนมีอะไรวะเฮ้ยนี่มันอุด เออกูไม่ไปก็ได้ขอโทษ ไม่ให้กูไปจริงๆเหรอวะเนี่ย โอเคขอให้โชคดีใช่ไหมอ่าก้อนฝามั่งกดเออแน่สิ เออ ขอโทษครับไปก้อนสุดท้ายแล้วนะ ก้อนสุดท้ายแล้วนะ กดก้อนนี้แหละ กดเออเออดิเออเอ้าแล้วก้อนกลางกูก็โดนนี่มึงจะให้ไม่ให้กูไปเลยบ่ อ่ะอ่ะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ก้อนกลางกูพูดดีๆแล้วอ่ะ กดจริงแค่แน่สิ โอเค เออเอามันตายทุกก้อนเลยอ่ะ มันตายทุกก้อนเลยครับ แล้วกูจะไปอย่างไร เนี่ยกูว่าเปิดไม่ได้ อีดอ รู้ก็ต้องพูดไม่ดีไม่กด อ่ะ กด ไม่กดอ่ะ เอามาเอาใหม่ ลองลองพูดไม่ดีกับมันนะครับ แน่นะลามากลำคัญเว้ยลาก่อยแล้วก็ตายเลยนะครับ อีดอก อืม แล้วกูต้องกดหินอะไรอ่ะฮะ กูจะเข้าได้ไหมเนี่ย ไม่แน่ เออกูไปแล้วกูไม่เปิดก็ได้อีดอกไปทางขึ้นข้างบนเมื่อกี้ดีกว่านี่นี่ทางนี้เลยนี่ น่าอาจจะรอดก็ได้เฮ้ยหินอะไรวะเนี่ย เอาเอา เฮ้ย เอ้า อีดอก <laughs> สวิตช์นี่มันอยู่ข้างบน บอแบเอ้า เอ้ากวนตีนไงฮะเกมนี้ฮะกูขอใช้คำหยาบแล้วกันทีนี้อ่ะอันนั้นนั่นนั่นไอ้ไอ้กวนตีนกูอีกเนี่ยจะให้กูมาไหม ฮะ อ่ะโอ้จะโอ้โห ไอ้หลุมบ้า ไอ้บ้า โอ้โห นี่มึงจะไม่ให้กูไปเลยหรือบ่ เออกดสามอันนี้ไม่เป็นไอ้กดสามอันนี้ตายนะฮะกดข้างบนไม่ตายนะครับ บ้าหรือเปล่าแล้วบอกมีสามมีอยู่สามสวิตช์เออ เอ้ยมันไม่ได้บอกมีอยู่สามสวิตช์นี่หว่าอ๋อมันบอกมีอยู่มันมันมีสวิตช์นะแต่มันไม่ได้บอกว่ามีอยู่สามสวิตช์ เข้าใจไหม เออปิ้งปองด้วยกูไม่ได้เข้าเซเว่นแน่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 ไม่ได้แดงหรอกครับ ไปดิ อ่า แน่ อ๋อแน่ไม่ได้แดงหรอกครับแน่ อ่า งอโอ้จะอ้าวโดนอะไรอีกเนี่ย เยลลี่คุงเหรอ มามามึงมาหนีเลยทีนี้ไปแล้วไปเลย ประตูเปิดแล้วเว้ยเอาใครเนี่ย ประตูด้านซ้ายของคุณ จะเจอระเบิดประตูด้านขวาจะเป็นทางออกจากป่านี้ไปทางขวาสิครับ ใครจะมา จุดๆๆ อะอะไรเนี่ย เอา โอ้ยอาละวาดใหญ่แล้วชิบหายนี่ไม่พ้นด้วยอ้อเออมองเทง ตายเลยตาย อีดอกหลอกกู กูต้องมาเปิดใหม่ใช่ไหมเนี่ย ไม่เชื่อมึงแล้วอีดอกกูไปประตูนี้ก็ได้ น่า นี่ไงแล้วระเบิดหนึ่งลูกอ๋อยรอดใช่ไหม โอเครอดรอดรอด ระเบิดหนึ่งลูกงั้น เอานี่อะไรอ่ะ ค่ารับซื้อระเบิด อ๋อหนึ่งล้านเลยเหรอ ไม่ขายเว้ยกูจะไปเอามาคุยกับข้าแล้วไม่ขายเหรอ ไว้อยากขายก็กลับมากันนะอ่างอนกูแล้วไอหัวม่วงไออาเบะ นะกูต้อง ใช้นี่ครับใช้ระเบิดฮะเพื่อไปสู้กับ ไอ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 เยลลี่คุงอะครับอ่าไม่งั้นกูไม่รอดหรอกหนึ่งล้านบาทมาให้กูขายไม่เอาหรอก อะไรกันเนี่ย งอ ฉะนั้นครับ ใช้ระเบิดแล้วฮะ สิ่งของระเบิดไป ตายให้หมดมองเทงเอา เออไปเออ เออ เออ C D F G ด้วยเอา E ด้วยอ่า F F อ่ามองเท่งไปให้หมด เออ งอ ชนะเว้ยยาฮูชนะแล้ว เอ๊ะ เอาเวลมึงขึ้นแค่นี้แหละ มีอะไรตอบแทนบ้างเนี่ยไม่มีเลย <laughs> โคตรใจร้าย ใครคะเนี่ย สวัสดีค่ะ หากเดินกลับไปด้านล่างจะมีหีบสมบัติเจ้ารองอยู่ กูไม่ไปเว้ย กูไปก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก อ๋อ นี่ไงหีบสมบัติ เอ้าบอเบ๋ เอ้า อีดอกหลอกกู อ้าว อะไรอีกอะ ฮะ อย่าบอกนะว่า อีกแล้วเหรอ กูไปก็ได้ โอ้สิ่งของอระเบิด โอ้ย อีดอกหลอกกู โอ้ ตายอีกแล้ว กูจะไม่เชื่อมึงอีกแล้ว เกมเหี้ย โอ้กูต้องเดินกลับไปอีกใช่ไหมเนี่ย เหงื่อไหลโชกโชกหมดแล้วเนี่ย ให้ตายเถิด ไปต่อไปต่อเจ๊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 นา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 ไม่ได้แดกหรอกไอ้ดอก เนี่ยอันนี้ไม่ได้แดกหรอกไอ้ดอกอ่านี่ เมาระเบิดก่อน อ่าจะเจอระเบิดใช่ไหมนี่ไงระเบิดไม่ได้จุดด้วย อ่า รับระเบิดหนึ่งลูกจริงๆอะแหละ มันก็บอกว่าระเบิดหนึ่งลูกจริงๆอะแหละอีอีดอกม่วงก็ขายกูไม่กูไม่ให้ มา มาเลยกูไม่กลัวแล้วกูมีระเบิด มาหมอ มา อย่ารีบคุกแล้วว่าต่อสู้เลยปิดของด้วยปาระเบิดไป ขวางระเบิดไปแล้ววู้ฮู้ตายหมดตาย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 มองเท่ง มองเท่งมองเท่ง ทำไมมึงไม่ใช้คำว่าตายวะ มองเท่งลบห้าห้า มองเท่งห้าห้า เย็ดเล่ไม่มีอะไร drop เลย ไม่มีอะไรตอบแทนกูเลยเนี่ยอีอีดอกตาแดงก็หลอกกูไม่ไปหรอก เมื่อ checkpoint แล้วเว้ยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกัน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจุ๊บกูจุ๊บจุ๊บนะฮะกูไปขอไปพักสมองก่อนแล้วกันเนาะบ๊ายบาย